เมียกระโปรงเป็นอะไร เอากระโปรงมาดู เสื้ออะไร ใส่เสื้ออะไร ใส่เสื้ออะไรดูสิ อุ้ย ชุดน้องหมา ยะ โอ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะ น่ารักมากเลย แล้วแม่ถักเปียให้ด้วยนะนั่นน่ะ ถักเปียตรงขนน่ะ น่ารักเลยขนฟู ว้ายเดินไปไหนน่ะ เดินไปไหนน่ะ สวัสดีเช้าวันที่สอง แล้วก็เป็นวันที่เราต้องกลับด้วย แล้วก็กินกาแฟที่รีสอร์ทเรียบร้อยแล้ว แต่ทีเนี้ยเราก็จะไปตลาดโรงเลอ่ะ แบบเมื่อวานอ่ะ จะไปดูว่าเขามีอาหารเช้าเปล่า เนี่ยตรงนี้แหละเขาจะมีตลาดโรงเลใช่ปะ ก็เราก็ส่องดูแล้วอ่ะเนี่ยตรงนั้นอ่ะ เนี่ยตรงที่เขียนว่าเช้านี้ที่โรงเลอะคือสรุปคือเขาไม่ขายน่ะ เออเขาน่าจะขายแค่เสาร์อาทิตย์อ่ะ เฉพาะอาหารเช้าอ่ะตัวเอง เดี๋ยว เราจะกลับกรุงเทพแหละ ไปหาแวะกินอะไรแถวกรุงเทพดีกว่านะ แถวแถวระหว่างทางเนี่ย บรรยากาศคือมันเงียบนะ มันเงียบแล้วน้ำก็นิ่งมากอะเนี่ยน้ำนิ่ง ก็คือจะไม่ค่อยเห็นเราเดินหาดเท่าไหร่นะ เพราะฝนตกทุกคนตลอดเวลา คือมาเดินหาดไม่ได้เลยอ่ะทุกคน เออ แล้วตอนนี้นะ คนเขาก็ไปเทศกาลหาเคยอยู่แล้วจ้าเนี่ยเทศกาลหาเคยคือจะบอกว่า น้ำนิ่งมากสวยมาก เออบอกเลยนี่ส่องให้ดู น้ำมันนิ่งอ่ะนะเขาหาเคยอยู่ เมียทำอะไร เมียนอนนะอากาศมันเย็นน่ะทุกคนต้องห่มผ้าเยอะๆแล้วนอนอุ้ยอุ้ยไปจ้ะ เดินทางต่อ คือตอนนี้เราเปลี่ยนแผนนิดหน่อย คือเราจะขับไปดูภูเขานิดนึง ซ้ายมือนะ เดี๋ยวไปเลยจ้า ภูเขาสวยไหม เนี่ย300ยอด มันเป็นภูเขาหินปูน เดี๋ยวซูมให้ดู นู่น ใหญ่เวอร์วัง เนี่ยถ้าเกิดเมฆมานะ เมฆมานี่คือแบบรีบหนีฝนได้เลยอะฝนตก100%ไม่มีพลาดอะ